สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็ยังคงอยู่กับชุดคลัตช์นะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าในขณะนี้นะครับเดี๋ยวผมมาทำการตอบคอมเมนต์มีพี่น้อง FC หลายๆท่านสงสัยเรื่องของชามคลัตช์นะครับชามคลัตช์ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับจะมีชามคลัตช์อยู่2รุ่นนะครับ2รุ่นด้วยกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้นะครับแยกโซนพี่น้องนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งขวาผมเด้อเนี่ยขวา ฝั่งนี้เวฟ 110i นะครับ ฝั่งนี้ 125R นะครับ 125R ขบูเฮ้านี่แหละครับพี่น้อง FC มีคนสงสัยว่าชามตัวนี้นะครับมันเป็นของเวฟ125นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจับเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างระหว่างเวฟ 110i กับเวฟ125นะครับแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กคลัตช์และชิ้นส่วนต่างๆมันจะสามารถใช้ร่วมกันได้ไหมวันนี้มีคำตอบให้กับพี่น้อง FC จับนับเทียบให้เบิ่งเลยครับพี่น้องเอาแบบสบายใจเลยนะครับอันดับแรกเอามาเบิ่งเรื่องของแผ่นคลัตช์กันก่อนเลยนะครับแผ่นคลัตช์ อันนี้เอามาจาก 110i นะครับอาจจะเป็นยังอ่ะสตาร์ทเท่า ตรงนี้ เอาฝั่งนี้นะครับ125นะครับแผ่นคลัตช์นะครับ 110i 125นะครับเรามาเทียบกันนะครับทุกท่านนะ ถ้ามันเท่ากันมันก็สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับอันนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีหยักนะครับถ้ารุ่นสตาร์ทมือถ้าผมจำบ่ผิดเด้อ นะครับถ้ารุ่นสตาร์ทมือมันจะมีหยักตรงนี้มันเข้ากันไม่ได้นะเท่าที่ผมเทียบนะครับทุกท่านนะมันจะไม่เท่ากันเลยนะครับอันนี้ ลงตัวเป๊ะนะครับสตาร์ทเท้าเขาเอิ้นสตาร์ทเท้าเนาะกับเวฟ125นะครับเท่ากันเป๊ะเลยนะครับสำหรับแผ่นคลัตช์นะครับทุกท่าน ต่อไปนะครับเรื่องของแผ่นเหล็กบ้างแผ่นเหล็ก นี่นะครับอันนี้เอามาจาก 110i อันนี้เอามาจาก125นะครับเทียบ นะครับเทียบฟันเฟียงพี่น้องเทียบฟันเฟืองจอ นี่เลยนะครับทอกันเป๊ะว่าครับพี่น้องทอกันวะ นะครับ เอาความชัวร์นะครับ วางเลย วางโหลดพี่น้องวางโหลดนี่นะครับเอาลงทำไม ลงไปหน่อยสินี่ลงไปแล้ว นี่ไงลงไปแล้ว สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับสำหรับแผ่นเหล็กคลัตช์นะครับ 110i กับ 125 ในรุ่น สตาร์ทเขาเรียกยังไงสตาร์ทเท่าวะ นะครับในรุ่นสตาร์ทเท้านะถ้าผมจำผิดขออภัยเด้อนะครับยิ่งสับสนอยู่ <laughs> นะครับทีนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของนี่เลยนะครับ JD คลัตช์นะครับ กับชุดคลัตช์นะครับทุกท่านทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าอัตราทดขั้นต้นนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักคำว่าอัตราทดขั้นต้น อัตราทดขั้นต้นนะครับของรถมอเตอร์ไซค์เรานะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับมันจะมีอัตราทดขั้นต้นอัตราทด ขั้นสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นของรถยนต์หรือของรถอะไรก็แล้วแต่มันจะมีอัตราทดอย่างนี้บอกเรานะครับทุกท่านถ้าเป็นอัตราทดขั้นต้นของรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็คือเฟืองตัวนี้ กับเฟืองตัวนี้นะครับเฟืองคลัตช์กับเฟือง JD คลัตช์นะครับเฟืองคลัตช์กับเฟือง JD คลัตช์เนี่ยตรงนี้นะครับจะเรียกว่าอัตราทดขั้นต้นนะครับ เวลาที่เขาหาอัตราทดขั้นต้นเขานับตัวนี้นะครับเอาหลังตั้งแล้วเอาหน้ามาหารนะครับมันจะได้อัตราทดออกมาเป็น เขาเรียกว่าสมมุติว่าไม่ต้องสมมุติหรอกเอาจริงๆนี่แหละ เวฟ110i นะครับอัตราทดอยู่ที่ 3.350 ต่อ 1นะครับ3.350 ต่อ 1นะครับทุกท่านก็คือ ตัวนี้หมุนไปนะครับตัวนี้หมุนไป3รอบ ครึ่งกว่าๆนะครับต่ออันนี้1รอบ นะครับอันนี้3ต่อ1นะ 3.3 ต่อ 1 ก็คือมันเกิน3รอบไปแล้วนะครับอันนี้เพิ่งได้1รอบนะครับทุกท่านอัตราทดขั้นต้นนะครับทุกท่านนะถ้าเป็นอัตราทดของเวฟ125ทีนี้ก็จะอยู่ที่ 4.0 4.05 นะครับถ้าผมจำผิดขออภัยเด้อ 4.050 หรือเปล่าประมาณนี้นะครับทุกท่านก็คือ 4.0 นั่นแหละนะครับประมาณนี้ก็คือไอ้ตัวนี้หมุนไป นะครับ4รอบนะครับ 4.05 นะครับ 4.050 นะครับก็คือ ต่อ1รอบนะครับก็คือไอ้นี่หมุนไปนะครับ JD คัตหมุนไป4รอบกว่าๆอันนี้เพิ่งได้1รอบนะครับทุกท่านก็จะประมาณนี้นะครับว่าแม่นจำมาบ่ผิดแหละครับพี่น้องท่องมาได้นี่ <laughs> นะครับก็เลยเป็นตะกุกตะกักแน่นิดนึงนะ ขอโทษขออภัยเด้อถ้าบอกผิดเด้อนะครับ ทีนี้นะครับลองมาดูนะครับสิ่งที่หลายๆท่านสงสัยนะครับเรื่องของชามคลัตช์ทั้ง2ตัวนี้เวฟ125กับเวฟ 110i สามารถใช้ร่วมกันได้ไหมนะครับวันนี้นะครับอัตราทด นะครับทั้ง2ตัวนี้นะครับอัตราทดทั้ง2ตัวนี้นะครับ ว่าง่ายๆเลยนะครับว่าจำนวนฟันเฟืองของคลัตช์ทั้ง2ชุดนี้ไม่เท่ากันนะครับจำนวนฟันเฟืองของคลัตช์ทั้ง2ชุดนี้ไม่เท่ากันต่างกันอยู่2ฟัน ต่างกันอยู่2ฟันแค่นั้นเองนะครับ เวฟ 110i จำนวนฟันจะเยอะกว่านะครับ เวฟ 110i จะจำนวนฟันจะเยอะกว่าไหนผมเขียนไว้ไหนนะครับอันนี้69นะครับ69นะครับอันนี้จะเป็น67นะครับ69กับ67ครับ เวฟ125 67นะครับเวฟ 110i 69นะครับต่างกันอยู่2ฟันเฟืองทีนี้ นะครับก็มีคนนะครับสงสัยว่ามันเอาไปใส่เวฟ 110i ได้ไหม นะครับ คำตอบก็คือเอาไปใส่ได้ แต่ นะครับการที่เราเอาเวฟ125จำนวนฟันเฟืองมันน้อยกว่านะครับจำนวนฟันเฟืองน้อยกว่าเวฟ 110i เส้นรอบวงมันจะต้องน้อยกว่า ถูกไหม เส้นรอบวงมันน้อยกว่านั่นหมายความว่าเวลาที่เราเอาชามคลัตช์ของเวฟ125ไปใส่ 110i ฟันเฟือง มันจะขบกันไม่เต็มหน้า นะครับว่าง่ายๆเลยฟันเฟืองมันขบกันไม่เต็มหน้าเพราะว่าเส้นรอบวงตัวนี้มันเล็กกว่านะครับเวฟ125นะครับ เวฟ125จำนวนฟันเฟืองมันน้อยกว่าเส้นรอบวงมันน้อยกว่ามันก็เลยนะครับยื่นมาไม่ถึง JD คลัตช์เต็ม 100% นะครับมันอาจจะกินอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับถามว่ามันขับได้ไหมขับได้ นะครับแต่มันอาจจะมีเสียงหอนแล้วก็มันขบกันไม่เต็มหน้านี่แหละมันมีช่องว่างมันอาจจะมีเสียงหอนบ้างเสียงดังบ้างนะครับวันนี้เป็นเรื่องปกติคุณอยากจะแต่งคุณก็ต้องทำใจนะครับแต่นะครับชุดคลัตช์นะครับตัวนี้มันมีขายตรงรุ่นอยู่นะครับเวฟ 110i ที่อยากจะใส่แผ่นคลัตช์ของเวฟ125ในปี 2021 มันมีนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับทุกท่านมันมีแบบนี้แหละนะครับในปี 2021 นะ ทีนี้นะครับทุกท่าน ผมจะเสริมให้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ เห็นหลายๆท่านสงสัยนะครับว่าชามคลัตช์ตัวนี้นะครับที่เขาเห็นทีแรกเขาบอกว่ามันเป็นของเวฟ125เพราะว่ามันมีแผ่นคลัตช์4แผ่นใช่ไหม เรื่องของการใส่แผ่นคลัตช์ เรื่องของการใส่แผ่นคลัตช์นะผมแนะนำอย่างนี้ เวฟ125คันนี้ผมใส่5แผ่น เวฟ125ผมใส่5แผ่นนะถ้าใครจะเอาเวฟ 110i มาใส่4แผ่นนะครับถามว่าทำได้ไหมนะครับถามว่าทำได้ไหมก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะครับถามว่าทำได้ไหมเขาก็ใส่มา4แผ่นเนี่ยนะครับ การที่ใส่แผ่นคลัตช์มา4แผ่น นะครับ การที่ใส่แผ่นคลัตช์มา4แผ่นรู้ไหมว่า รถมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละค่ายนะครับแต่ละรุ่นแต่ละค่าย การที่เราใส่แผ่นคลัตช์หนานะครับการที่เราใส่แผ่นคลัตช์หนา มันจะมีปัญหาตามหลังมานะครับ ยามาฮ่าก็จะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับฮอนด้าก็จะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งในการที่เราใส่แผ่นคลัตช์หนาเข้าไปหรือว่าการเสริมแผ่นคลัตช์นะครับไม่ใช่แค่ว่าเราจะคิดส่วนมากเราจะคิดเพียงแค่ว่าการใส่แผ่นคลัตช์เข้าไปนะครับเป็นการเสริม ให้สปริงมันแข็งขึ้นนะครับปัญหาที่ตามหลังมานะครับมันมีมากมายกว่านั้นนะครับถ้าหากว่า คนที่เป็นช่างเขารู้อยู่แล้วนะครับใส่แผ่นคลัตช์หนาในค่ายยามาฮ่าจะเจอปัญหาอะไรใส่แผ่นคลัตช์หนาหรือว่าเพิ่มจำนวนแผ่นคลัตช์ในรถ Honda มันจะมีปัญหาอะไรตามหลังมาคนที่เขาเป็นช่างนะครับเขามีข้อมูลอยู่แล้วเขารู้วิธีการแก้ไขอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดานะครับไปเสริมแผ่นคลัตช์ปั๊บปัญหาเกิดนะครับดังนั้นการที่เราจะเสริมแผ่นคลัตช์เราต้องเก็บข้อมูลมาให้ดีเก็บข้อมูลจากอาจารย์ช่างหลายๆอาจารย์ที่ท่านไปดูมาจากหลายๆสำนักท่านต้องเก็บมาให้หมดนะครับไม่ใช่ว่าเขาใส่4แผ่น อยากใส่เหมือนเขาจะซื้อมาใส่ไม่ใช่นะครับมันมีปัญหาตามหลังมานะครับอันนี้ให้ไปคิดพิจารณาแล้วก็หาข้อมูลนะครับทุกท่านนะเพราะว่าบางอย่างนะครับผมไม่สามารถบอกหมดได้นะครับถ้าผมบอกไปหมดไม่ใช่อะไรหรอกนะครับผมบอกก็ได้แต่บอกคุณก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยเพราะว่าชุดคลัตช์แต่ละชุดแผ่นคลัตช์แต่ละยี่ห้อความหนามันไม่เท่ากันปัญหาที่มันเกิดมันจะไม่เหมือนกันดังนั้นงานพวกนี้ไม่สามารถบอกได้นอกจากว่ามันอยู่ตรงหน้าผม ผมเห็นอาการผมเห็นลักษณะหน้างานแล้วอันนี้ผมสามารถบอกได้นะครับว่าจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับต้องตัดแต่งอย่างไรนะครับอันนี้เอามาเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง FC นะครับสรุปให้ง่ายๆว่าอัตราทดนะครับของเวฟ 110i กับเวฟ125 อัตราทดไม่เท่ากันเพราะว่าเฟือง JD คลัตช์ใหญ่กว่ากันนะครับเฟือง JD คลัตช์ใหญ่กว่ากันนะ ใหญ่กว่าชัดเจนนะ ทีนี้นะครับเฟือง ตัวนี้นะครับ เวฟ 110i ใหญ่กว่านะครับเวฟ125 เล็กกว่า2ฟันนะครับถามว่าเอาเวฟ125 ไปใส่เวฟ 110i ได้ไหมใส่ได้แต่ฟันเฟืองมันจะขบไม่เต็มหน้าเพราะว่าเส้นรอบวงมันน้อยกว่านะครับมันก็เลยทำให้มันขยับถอยห่างออกมาจากเฟือง JD คลัตช์นั่นเองนะครับทุกท่านส่วนแผ่นคลัตช์อยากใส่3ใส่4ก็ใส่ไปแต่ให้คำนึงถึงปัญหาที่จะตามหลังมาเพื่อแนวทางการแก้ไขปัญหาด้วยนะครับก็ต้องหาข้อมูลไว้ล่วงหน้าสำหรับคนที่จะทำการดัดแปลงนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ